ZTV.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
เปิดจองพื้นที่มอเตอร์เอ็กซ์โป 2023 สุดคึกคัก สืบเนื่องจากความสำเร็จของงานปีที่แล้วทำให้ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการทุกภาคส่วน โดยบูธแสดงรถยนต์ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่กว่าปีที่แล้ว ถูกจองหมดภายในเวลา 29 นาที พื้นที่แสดงรถจักรยานยนต์ถูกจับจองไป 95% ในเวลา 35 นาที พื้นที่จัดแสดงอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องก็เกือบเต็มแล้วเช่นกันค่ะ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราจัดงานครบ 40 ปี คำขวัญของเราเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงยานยนต์แบบเดิมแล้วนะครับ เรามองว่ายานยนต์เนี่ยกับความหมายที่มากกว่านะครับ ก็คือมีทั้ง บกน้ำแล้วก็อากาศ ในส่วนพื้นที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับเรื่องของอากาศเนี่ยนะครับ เราคิดถึง 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแสดงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานนะครับ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการ training หรือการสอนการขับเครื่องบินนะครับ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมีสถาบันที่เป็นสถาบันที่สอนการขับขี่เครื่องบินเนี่ยอย่างที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องของการพาณิชย์ หรือว่าเรื่องของการขายเครื่องบินหรืออะไรต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราคิดว่าผู้จัดงานเนี่ยเรากำหนดแกนของการจัดไว้ 3 แบบครับ
มาดูกันเยอะๆครับ ทั้ง on ground และออนไลน์ครับ งานมหกรรมยานยนต์ ปีนี้เป็นปีที่ 40 ครับ
พบกับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 11 ธันวาคม ห้ามพลาดนะคะ